ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บุรีรัมย์นั่นเองนะเพื่อนอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะเพื่อนก็พามาดูรถทางนี้บ้าง แล้วก็อยู่กับ พี่ชื่อเล่น
ลมครับ
ชื่อลมนะ
ลม
แล้วก็พามาดู EP แรกเดี๋ยวพามาดู 3 คันนี้ก่อนเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าปรับราคาลงนั่นเองนะเพื่อนๆบางคัน 20,000 บางคัน 15,000 ปรับราคาลงมาจากปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ที่สำคัญรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหลังการขายพี่ลมบอกว่าให้ไปเลย 6 เดือนไม่จำกัดระยะทางโอ้โหถือว่าให้เยอะนะ แล้วก็จะดูแลเรื่องล้างให้เรียบร้อย แล้วก็ดูแลของเหลวเรียบร้อยเราถ่ายให้หมดละเรียบร้อย อย่างคันแรกคันนี้ก็คือยอดฮิตตลอดกาล สำหรับวีโก้แชมป์รถปีเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ปี2012ครับ
ปี 2012 ราคาเดิมที่เปิดอยู่ปีที่แล้ว
300,000
300,000 นะเพื่อนแต่ตอนนี้ลดไปคันนี้ลดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวดูให้นะดูสดๆพร้อมกันเลยนะเพื่อน ราคาเปิดลดไป 15,000 ก็จะเหลืออยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นเองราคานี้พี่ลมบอกว่าเดี๋ยวเราดูแลเรื่องอะไรบ้างโอนให้ด้วยนะ สำหรับลูกค้าเงินสดนะเดี๋ยวเราดูแลเรื่องโอนให้แต่ลูกค้าจากไฟแนนซ์อาจจะมีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ต้องพูดตามตรงเพราะว่าไฟแนนซ์เขาจัดยากมาก ก็คือสีขาวเดิมรวมจอดที่ร่มแล้วก็ไม่เหลืองเลยนะคันนี้ถือว่าสวยแล้วก็ได้ล้อ นี่ ดิสเบรกหน้านะแต่ข้างหลังยังเป็นดัมอยู่นะล้อเป็นล้อเดิมเลย6รูร้อยนะแล้วก็ยางก็คือคู่ตัวเลยนะเพื่อนๆ ดูยางแบบว่าไม่มี ร่องรอยสึกเลยนะยังใช้ได้อีกยาวๆนะชายบันไดมีครบนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องหน่อยไหม เดี๋ยวให้พี่ลมเปิดห้องเครื่องดูก่อนเลยนะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ละเรียบร้อย นะ ไฟหน้าก็ถือว่าโอเคนะไม่ต้องขัดก็ได้นะกำลังสวยเลยนะคันนี้ โฉมที่เครื่องดีเซลอึดถึกทนก็คือโฉมนี้เลย คันหน้าสวยเลยเลขชัดเจนนะ เปิดมาแว็บเดียวพ่อค้ารู้เลยเดิมนี่เขาดูแค่นี้ร่องรอยเดิม อย่าไปเคลียร์สีนะเพื่อนๆนี่ดูแป๊บเดียวแล้วก็ดูเพจนะ เลขตัวถังแล้วก็เลขเครื่องให้ตรงกับเล่มและที่นี่ก็คือปลอดภัยหายห่วงพี่ลมว่ามีเล่มโอน
มีเล่มทุกคันครับ
พี่เล่มโอน พร้อมโอนทุกคันนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยก็คือได้แบตด้วยแล้วก็ได้แบบนี้เลยน่าจะเป็น VN นะคันนี้ VN 144 แรงม้าเครื่อง 2,500 ในเล่มนะ นี่ก็เป็นฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยนะนี่ เดิมแห้งๆเดี๋ยวเราไปดูภายในให้นะเพื่อนๆ ใครมองหาคันนี้อยู่ถือว่าราคาลงมาเยอะมาก ป้ายแดงมีประมาณเกือบ 680,000 700,000 อะลงไปครึ่งครึ่งโหภายในดำด้วย นี่เพื่อนๆภายในสีดำด้วย คือปีเท่าไหร่นะ
ปี12เพราะตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ50
ก่อน
ปี
อ๋อฉลองครบรอบ50 ปีเนาะสมัยนู้นก็คือเป็นปี12กระจกไฟฟ้า2บานแล้วก็เป็นภายในสีดำหมดเลยพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา เท่าไหร่เนี่ย5 speed มีจอให้ด้วยนะ แล้วก็แอร์ได้อยู่นะพี่เนาะแอร์เย็นเพียงเพราะ
ครับเย็นครับ
กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดเลย
แอร์เย็นทุกคันครับ
ผ้าหลังคานี่ใหม่มากใหม่กริบเลยซื้อรถที่นี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆซื้อไปขับซื้อไปใช้อย่างเดียว ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะเพื่อนๆนี่อ่ะดูภายในสีดำสวยเลย แล้วก็แคปเปิดได้เดี๋ยวพี่ลมจับประตูไว้หน่อย นี่แคปแบบนี้เลยนั่งสบายแน่นอน ซอกในเดิมสีเดิม คันนี้สีสวยเลยไม่เคยเคลียร์สีนะ ดูบั้นท้ายให้ พื้นปูกระบะมีให้สติกเกอร์สวยไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะ เป็นเกรดตัว E E สมัยนู้นน่าจะมีแอร์แบ็กให้แล้วนะ2ใบเนาะ แล้วก็มีกันชนท้ายให้เลยแบบนี้เลยนะ
ทุกคน
แล้วก็สัญลักษณ์นี่50 ปี นี่ แบบนี้เลยเขาก็จะฉลองครบ50 ปีเขาแบบนี้เฮ้ยทรงได้นะทรงสวยเลย ยางอะไรไม่มีเดี๋ยวเราดูอะไรให้เดี๋ยวส่องให้ ยางอะไรมีหุ้ยโช้คแต่งด้วยถือว่ามันดูสูงขึ้นนะ โช้คแต่งสีแดง มีอะไร ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆคันนี้ถือว่าสวยเลย นี่ผ่านแล้วก็คันถัดมาอันนี้สายซิ่งหน่อย เป็น Toyota ได้ล้อแม็กแบบนี้นะ Z Edition นี่ คันนี้รถปีอะไรครับพี่
ปี2020
ปี 2020ราคาที่เปิดไว้ตอนแรก
38
380,000อันนี้ลดไปเลยนะเดี๋ยวมาดูราคาที่ลดปรับราคาลงแล้วก็คือเหลืออยู่ที่ 360,000 เท่านั้นเองก็คือลดไป 20,000 นะคันนี้ ต้องบอกก่อนว่าคนต้องดูบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวนะ รถสวยๆราคามันก็จะต้องประมาณนี้เพื่อนๆก็คือได้ล้อแม็กเดิมยังเป็นทรงเดิมอยู่ยังไม่ได้จัดทรงอะไรเขาเรียกว่า โฉมหมูป่าจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะ ก็เข้าใจตั้งชื่อนะเดี๋ยวดูห้องเครื่องไหม ให้พี่ลมเขาเปิดห้องเครื่องนะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวเริ่มต้นนะเพื่อนๆยังเป็นไฟหน้าฮาโลเจนอยู่ แต่เขามีไฟตัดหมอกให้แล้วนะ เครื่องบล็อกนี้น่าจะ 2.4 ดีเซล 2.4 150 แรงม้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจว่า body ตัวเตี้ยเขาจะให้เท่าไหร่นะ แล้วก็ได้แบตรุ่นนี้รุ่นใหม่ละเรียบร้อย คานหน้าเดิมๆนี่ ลายเดิมๆร่องรอยเดิมๆฝากระโปรงสวยๆนี่แบบนี้เลย แล้วก็เพจ ชัดเจนมีเล่มพร้อมโอนทุกคันแล้วก็มี ABS ให้ละเรียบร้อยปลอดภัยหายห่วง ห้องเครื่องสวยๆเลยน้ำยาหล่อเย็นนี่ ต้องชมพูชมพูแบบนี้นะนี่ใสๆ แล้วก็ ล้อแม็กแต่งน่าจะเป็นคอสมิกมั้งเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นให้นะ แม็ก4วงแต่งหมดเลย น่าจะใช่นะแต่ผมไม่แน่ใจยี่ห้อนะพี่ดมเนาะ ว่ายี่ห้ออะไรตรงนี้สีดำอยู่ แล้วก็ มีพื้นปุกบะให้เป็นเกรด Z Edition ก็คือจะมีโป่งให้สายซิ่งเขาเลยไม่ค่อยชอบใส่ไอตัวกันชนเนาะ
ใช่
อาจจะใส่เป็นของแต่งให้ก็ได้นะแต่ทรงเขาสวยนะทรงประมาณนี้เลย ราคาดีนะเนี่ยถือว่าโอเคได้พื้นปูกระบะให้ ดูภายในให้นะ โลโก้กระจกโตโยต้าเดิมหมดเลยเพื่อนๆแล้วก็ภายในก็เป็นสีดำ กระจกไฟฟ้า2บานแล้วก็ฝั่งนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะพี่เนาะ
ปีครับ
6 speed เจ้าของเดิมมีจอให้ด้วยนะแต่กล้องถอยไม่มีนะ แล้วก็มีพวงมาลัยเป็น power ให้เบาะสีดำ ผ้าหลังคาสวยเลยไม่ยับไม่ย่น ให้พี่ดมจับไว้ แล้วก็แดชบอร์ดแอร์แบ็ก2ใบนะ นี่ซอกในสีเดิมหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ไอ้ใครนั่งเลยเพื่อนๆนิ่มเลย
ใหม่กริปเลยไม่มีใครนั่ง
ใหม่กริบเลยไม่มีใครนั่งเลย ผ้าหลังคาสวย ข้างหลังสวยเลยสีเดิมเลยสวยเลย อันนี้ก็ได้ไปก็คือถือว่า คนที่ซื้อรถมือสองนี่ถือว่าไม่ใช่คนจนนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าคนที่ ฉลาดเลือกอ่ะเพราะว่าเจ้าของแรกเขาเจ็บตัวให้เราไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเพื่อนๆตัวนี้ป้ายแดงก็มีประมาณ600,000ต้องมีอ่ะ เหลืออยู่แค่เหลือครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะคือได้ใช้รถสภาพแบบ 80-90% เลยอ่ะถือว่าโอเคนะพี่เนาะ
ครับครับ
ถือว่าเขาฉลาดเลือกแล้วก็เงินเขาก็ยังเหลือไปทำอย่างอื่นได้อีกอ่ะถือว่าโอเคมาก ส่วนคันนี้สีเทาหรือบอลเงินนั่นเองรถปีเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ปี 2016ครับ
ปี 16 ปี
46
16 ราคาเปิดตอนแรกก่อนปีใหม่ที่ปีที่แล้วตั้งไว้ที่
ที่3 30 300,000
300,000ลดไปเดี๋ยวดูเบื้องต้นนะเขาลดไปไหนเพื่อนๆ เหลืออยู่285คือลดไป 15,000 ก่อนเลยนะแล้วก็คันนี้ก็คือเดี๋ยวเราดูแลให้เรียบร้อยก็คือได้แบบนี้เลยสายเดิม สายเดิมก็จะมาแบบนี้ นี่ให้เดิมๆก็คือล้อแม็กเป็น5รู100แบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราเข้าฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ง่ายกว่าเนาะ ฟิล์มได้นะฟิล์มไม่ต้องทำอะไรละเรียบร้อยแต่คันนี้ก็คือโลโก้กระจกโตโยต้าเดิมเลย
เข้าฝั่งนู้นก็ได้ครับ
เอาเข้าฝั่งนู้นนะ
ง่ายดีเดี๋ยวผมจะเปิด
ฝั่งนี้
ไอ้ตัวนี้รอ
พี่เปิดรับแสงไว้ แล้วก็ ตรงนี้จะชิดกันนิดนึง แล้วก็มีกันชนท้ายแล้วก็มีพื้นปกบะให้ ตรงนี้ก็โลโก้กระจกเดิมหมด อันนี้ก็6 speed เหมือนกันเนาะ อันนี้5 speed อ๋อตัวโฉมเก่า ยังเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่นี่แล้วก็พวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ธรรมดา5 speed นะแล้วก็เบาะหุ้มหนังมาหมดแล้วเรียบร้อยแอร์แบ็ก2ใบเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่หน้าตาเขาก็จะแบบแปลกๆหน่อย ก็คืออย่างคนชอบแหละ ยังไงตัวใหม่ก็น่าหล่อกว่าเนาะ
ใช่
ราคาเขาก็จะมีเลนส์แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นเครื่องดีเซลเหมือนกัน ไม่แน่ใจ 2.4 เนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนี้ละรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ แบตมีให้ โลเพจ อยู่ครบเลขเครื่อง เลขโครง
ไม่มีเฉี่ยวชนครับ
นี่แมกกาไลท์สวยๆนี่ใสๆนี่แล้วก็ฝากระโปรงแบบนี้เลย ภายในสวยแล้วก็ห้องเครื่องโอเคสวย อ่ะ3คันแรกผ่านพ้นไปนะเพื่อนๆก็ติดตามกันไว้เดี๋ยว EP 2จะพาไปดูอะไร เบอร์โทรครับพี่ลมเผื่อใครสนใจ
ครับ 095
095 610
610 9135 ครับ
9135 นะก็ติดต่อพี่ลมได้ทั้งลุงลมได้ทั้ง
โทรมาในลุงลมครับ
ID Line แล้วก็เบอร์โทรเลยก็เข้ามาคุยกันก่อนได้เป็นเบอร์
ครับครับ
ส่วนกลางของที่นี่นะพี่ลมก็จะอยู่ที่นี่ตลอดแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดแล้วก็การดูแลเป็นพิเศษ
ครับครับ
ดีกว่าที่อื่นนะเพื่อนก็จะประมาณ
ครับครับ
20,000 ถึง 15,000 เนี่ยเข้ามาเลยเดี๋ยวพี่ลมเขาดูแลให้ประมาณนี้โอเคคลิปนี้ขอบคุณพี่ลมมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ